สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้มาชมฝีมืออาบังในบ้านนะจ๊ะพ่อบ้านเฮ็ดโรตีให้ลูกจ้าพี่น้องค่ะโอ้ยคลุกๆไขว้ๆปิ้นไปปิ้นมาค่ะพี่น้องค่ะ เทิงเฮ็ดเทิงหัวขวนกันค่ะพี่น้อง คนกินกะยืนเฝ้ากระทะ คนเฮ็ดกะเฮ็ดบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นโรตีจากซองสีเขียวนะคะ ซื้อมาจากร้านไทยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สะดวกสบายของคนทำโรตีไม่เป็นพวน ได้ปุ๊บก็กินปั๊บ ได้ปุ๊บก็กินปั๊บ โรตีเสร็จบ่ทันค่ะพี่น้องเห็นบ่ก็สิใส่เท่าที่มีนะจ๊ะบ่ได้ใส่ไข่นะคะ พี่น้องค่ะก็สิใส่น้ำตาลกับอ่านมข้นหวานนะจ๊ะนี่ก็หอมหวานแซ่บอร่อยจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ร้านเอเชียก็อยากกินโรตีก็ซื้อมากินได้นะคะห่อหนึ่งเพิ่นมีห้า ห้าแผ่นค่ะพี่น้องก็แซ่บคือกันนะคะ
อร่อยไหม ดูดนิ้ว เอาหานิ้วเลยบ่ลูกบักโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เห็นบ่กินแล้วจนดูดนิ้วจ้วบเลยค่ะนี่คนเฮ็ดก็พอใจหลาย อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วจ้ากินไปเฮ็ดไป ร้อนๆจากเตาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ใช้เตาแบบไฟฟ้านะคะ แบบเสียบปลั๊กนะคะบ่ได้เฮ็ดใส่ในกระทะนะคะ สะดวกสบาย อันไหนสะดวกคุณแม่ก็ชอบค่ะพี่น้องค่ะ นี่ หลังจากนั้นเฮ็ดแล้วนะคะ พี่น้องก็มาใส่น้ำตาล แล้วก็ตามด้วยนมนะจ๊ะพี่น้องก็พันเฮ็ดเหมือนแบบเปิดร้านเลยค่ะ พี่น้องค่ะเอ้ยนี่นี่นี่แต่คุณแม่บอกว่าอย่าใส่ให้หวานให้ลูกหลายผู้พ่อก็บ่บรรยะบรรยังเด้อค่ะโรยได้โรยเอาบ่ว่าลูกไอ้สิติดหวานพู้นเอ้ยคักอะนี่เห็นบ่อะก็พันค่ะ พัน พันแบบอาบังเลยนะจ๊ะพี่น้องค่ะเบิ่งมือกับใหญ่ๆปุ่มๆซะแล้วพี่น้องค่ะเฮ้ยเฮ็ดไปเถียงกันไปค่ะพี่น้องค่ะตามประสาพ่อบ้านแม่บ้านจ้ะนี่อ่ะพันบัดนี้อ่ะพันแล้วก็พันกลางค่ะพี่น้องค่ะย้านน้ำหวานเหี่ยก็ได้พันใหม่ค่ะพี่น้องเอ้าทั่วสิได้กินเอาทุลักทุเลแต่ก็แซ่บคือเก่าค่ะยัมมี่แซ่บบ่คะโอ้ยถูกใจนางหลายค่ะพี่น้องค่ะ เอาแค่นี้เนาะจ้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อจ้าแซ่บจวบๆ